โอ้ว้าว ว้าว เดี๋ยวแล้วนะ เอาเปล่าๆฟาดหัวมันหน่อยวะ
อันนี้คือเมนูเลฟเลฟิเซนต์ พิซซ่า
ไม่รู้อร่อยป่ะ
เต็มเลยว่ะหล่นลงไปในนี้
โอ้พี่ฟ้าแม่งแดก อันนี้ก็อิ่มแล้วมั้งเนี่ย เมนูนี้ คุณจะหมดไหมครับเนี่ยคุณตักมาขนาดนี้ครับเมนูเนี้ยครับ พี่ฟ้ากินเยอะๆนะทำงานหนักนะ
หิว
ช่วงนี้ทำงานหนักไหมฮะ หนักมากนะ ไหวไหมฮะ ไหวไหม
ไป
ไหว สู้นะ
สู้สู้
ครับ เฮ้ยอะไรตกครับ
สัตว์ทัวร์
เฮ้ยเฮียเอ้ย เอาชิมลองชิมแล้วลองชิมอ่ะ
วัดจ้าบอยู่ไหนวัดจ้าบ
วาจ้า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 อยู่ไหนครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ
อะไรอ่ะหลงไม่ได้เอาน้ำจิ้มมา
เฮ้ยมึงจิ้มยังกับพริกเกลือเลยวะเพื่อน
ซูชิเกาหลีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ไข่เน่าพี่ป้าซูชิไม่กินกินแต่อันนี้ได้เลย
อิ่มแล้ว
เอาอันนี้คืออิ่มแล้วเหรอ เหรอ ถ้าพี่อยากจะหายอิ่มนะมีอยู่วิธีหนึ่ง ลองไปต่อแถวซูชิดูดิกว่าจะได้กินสิบนาทีอ่ะ
ไปต่อมาแล้ว
ดูดิ เดี๋ยวโคตรยาวนะอยู่ฝั่งนู้นนะ
อายุเจ็ดเจ็ดตั้งเหรอ
ใช่เนี่ยผมไปตักมาแล้ว ดูครับผมตักทีเดียวคือแบบเต็มๆเลยนะ
ก็มัน
เป็นไงบ้างพี่หลง
นี่เดี๋ยวบ้าเหรอ
หืม 是不包个东不一啊？你看那个条，这边不搞边
ดูนะครับ
ต่อแถวโคตรนานนะ
มากินบุฟเฟ่มากินองุ่น
อืม
这个说我去办公室ต่างๆวะ
นั่นจ้ะ
นี่ไปตีนะส่วนบุฟเฟ่นะถ้ารอบแรกสั่งเนี่ยมาเอาเนื้อดีๆออกมา
มา วันนี้สังเกตซูชิก็เหมือนกัน มันจะไม่สวย เหมือนคนมันเยอะแล้วมันเร่งรีบอ่ะ
อ่า
มันจะทำออกมาแบบ
ไม่ทันนะ
ไม่สวยอ่ะใช่
มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันหยุดด้วย
แต่นี่ผมตามมาดูเดี๋ยวเต็มๆนะ
เอาหนังปลามามา
อันนี้ต่อแถวเกือบยี่สิบนาทีอ่ะกว่าต้น
นี่หนังปลา
นั่นน่ะสุดทางมาถึงเนี่ยจากเนี้ย
โน่นนะครับแถวยาวเหยียดเลยนะครับแถว
ใช่
ทูน่าครับทูน่า
นะ
ทูน่ามักกะโหล
อันนี้คือ เขาเรียกอะไรนะ
ปลาสองหน้า
ปลาสองหน้า
อ่า
บ้าเนื้อ
เนื้อเหรอ
เออ
ก็นึกว่าปลาทูน่า
มึงมึงอยู่ไทยมึงเคยเปิดร้านเออมึงเคยอยู่ร้านซูชิเนี่ยเหรอ
เออ
ฮะ ไม่ไม่ใช่แล้วล่ะ
นึกว่าทูน่านี่ไง
อืม
ล้างมองอย่างเนี้ย
แล้วก็
น่าอร่อยเลย
อะไรมากเลย
เนื้อแกะ
เนื้อแกะ
แล้วนี่คือปลาอะไรครับก็ดูน้ำซูชิมาก่อน
ปลาเท้าครับปลาเท้า
เหนียวยิ่งกว่าหนังสเต็กอีก
ปลาเท้าคืออะไรวะ
ปลาเท้า
ฮะ
ปลาเท้าปลาแซลมอนน่ะ
ปลาแซลมอนปลอม
กับปลาเท้า น่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> ฮะ ไม่ไอ้ที่เรากินกันส่วนมากจะเป็นปลาเท้ามันเหมือนปลาแซลมอนแต่สีมันจะสดกว่าแต่ปลาแซลมอนอ่ะสีจะอ่อนกว่าปลาเท้า
อ๋อ
ปลาเท้ามันถูกไงเขาก็เลยเอา
ไม่รู้เลยนะไม่บอกไม่รู้นะ
ข้าวเผา
ได้ขนมปังอันนั้นมาแล้ว
ภูมิใจเฮียรู้เยอะเฮียภูมิใจเฮีย ภูมิใจ รู้เยอะเฮีย แล้วนี่เป็นปลาอะไรครับแบบ
ฮามาจิเปล่า
ปลานิลหรือปลาอินทรี
ปลานิล
ปลาอินทรีนี่ปลาอินทรี
กินแล้วบินได้ไหมเนี่ย
โอ้ เขาบอกว่าอย่า อินทรีอย่าไปส่งนกป่า
นะ
มันติดเนี่ย
ใช่ เนี่ยพี่ว่า
แต่ว่าเนื้อมันกรึบๆอ่ะ เหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไร
เหมือนหนังงูอ่ะ
หนังงู
อืม
เคยกินหรอ
กระพงเปล่าปลากระพงเปล่านั่นน่ะ ไอ้นี่มึงกินเมื่อกี้
ไม่กระพงอ่ะ
เออ
เกาหลีมีปลากระพงที่ไหนเนาะ
เอ้าทะเล
เอากระพงกระพงทะเลเหรอ
เออ
ปลานิล
ฮะปลานิลทะเลมีป่ะ
นี่
ปลากระพงทะเลเมื่อเคยได้ยินเคยได้ยินแต่ปลากระเบน
เคยเห็นแต่ว่าปลาเก๋าทะเลนะ
เออ
กระพงทะเลด้วยจ้ะ
หนังปลาตีนหรือเปล่า
<laughs>
เกาหลีมีด้วยปลาตีน
นี่ซัดยังไม่หยุดเลยนะครับเสื้อขาว
จะหลับแล้วเนี่ย
อ่า
ง่วงมาก
ตอนแรกกูกะว่าจะถ่ายคลิปยาวๆนะ
อ่า
เมื่อกี้วางมาโคตรเยอะเลยอาหาร แต่พอหันไปแบบนึงเออหมดแล้ว
หมด หิว
หิวเว้ย
รียัก
หิวกูไม่ได้ถ่าย
ดูพี่ฟ้าไม่ได้กินเลยนั่นแหละ
เนี่ยเพิ่งมากินเหมือนกันเนี่ยมื้อแรกเลยวันนี้
พี่ป้าบอกว่าทำงานเหนื่อยมากอยากจะกลับไทยแล้วครับ
อืม
มึงมึงจะกลับไทยคือ ซื้อตั๋วแล้วก็กลับเลยนะเว้ย อย่าไปโพสต์เฟซว่าอยากจะกลับไทยเขามาจะคอมเมนต์มึง
เดี๋ยวเขา
กลับมาหรอก
ไม่ต้องกลับมาหรอก
กลับมาทำไม
ใช่
กลับไปนี่มันที่ผิดแน่นอน
ใช่
พูดแบบนี้
มึงเชื่อเถอะเดี๋ยวก็โพสต์นะ
ป้าเจ้าก็บอกมันเสือกอะไรใส่
กูเหนื่อยอ่ะ
กูเหนื่อย
เสือกที่อะไร
อยู่คนเดียวมันเหนื่อยได้หรอกอ่ะ
เออ
อืมแต่ว่าซึ่งเขาเสนอ
我现在我
วันธรรมดาก็ว่าเหนื่อยแล้วมึงต้องเจอวัน
我最怕就
ฝนตก
红风雨了嘛，
จะตกอีกแล้ว
ลมก็แรง
สุสานโตยแล้วเหรอ
你要有下水了又。
ไปเปลี่ยนอากาศแต่ว่าตกห้าสิบน่าจะไม่ตก
红区什么八个？
วันนี้ก็เข้าใจแล้วฉันก็ไม่ได้ก็สมกล่องแอร์มันจะมาสุดท้าย กล่อง
ตอนนี้เราอิ่มแล้วเราไปไหนกันต่อครับเพื่อน
เราจะไปเดินย่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินช็อปกันนะครับ
โอ้เราไม่ได้ไปช้อปปิ้งมานานแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
มีแต่ไปเดินเดินเฉยๆแต่ก็ไม่เคยได้ไปดูเสื้อผ้าเลย เพราะเสื้อผ้าเราเยอะแล้ว
ใช่ วันนี้เป็นวันดีครับ
บรรยากาศดีนะ
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ร้อนไม่หนาวนะครับผมกำลังเดินเล่นสบายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูครับ
โอ้ไม่ได้มาที่นี่นานนะ
ว่ามีของอะไรน่าซื้อบ้าง ไม่ได้มาเกือบปีแล้วตรงนี้
อิ่มชะมัดเลยวะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วพี่ใหญ่เราล่ะครับ พี่ใหญ่ครับ
กินมาแล้วครับ
อิ่มมากเลยครับโอ้โห อิ่มอีกแล้วนะครับใครโทรมาครับโอ้โหอะไรวะ
คนไม่ค่อยเยอะนะ เหนียวอ่ะที่เชียว ไป
อาจารย์
เตรียมเงินให้พร้อมนะจ๊ะ
เตรียมใจได้ไหม เตรียมเงินพร้อมยังครับเนี่ย
ไม่มีตังค์คุณฮอนโซ
อันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
เอ้ยอะไรวะไม่มีตังค์ได้ไงวะ
นี่ใจนู่นใจ อันนี้เล็กไหม
เอาไปไหนไปนี้ไหม
ไม่อันนี้จะดูทรงข้างล่างมันนี่
ฮะ
อันนี้นะ
ใช่แล้วไปเอาใบไหนแล้วบอกเอาใบนี้
ไม่ไอ้ไม่เห็นตัว
ใส่ให้หน่อยจะเอาใบนี้
ไปเนี่ย
เออจริงๆอยากได้สีเขียวมันไม่มีสีเขียวเอาไปคนละใบเดี๋ยวสีนี้ไม่เคยเห็น
ไปลองดิไปลองดิ
มีเลือดหมูเหรอ
เออ ใส่กับเสื้อสวยอยู่
ได้เหรอ
ไหนเอามาดู
อ๋อเนี่ย
ว่าจะเอาสีเขียว
นี่ หน้านี้ก็สวยนะ
อะไร
นี่ ลองนี่ดูดิ เอากลับมาเอากลับ
พม่า
อ่าสวย
ถ้าเกิดอันนั้นเขาปิดวอลแล้วกูอะไร มึงไม่ได้เหมือนแจ็คสันหวัง
โอ้เท่อยู่เท่
เข้าใจปะ ฮะ
เท่าไหร่นะ
หมื่นแล้ว
สังชิง
นี่ไง
หมื่นห้า
ได้ปะ
ได้อยู่
เหมือนนางเกาหลีสาวสาวสาวเกาหลีนั่น
ซื้อไปให้กูด้วยนะไป
这是其他光的基地有。
ผมเมียจะขังนี่
ไม่สีที่ตัวเขาขายเนี่ย
สีลายเนี่ยเหรอ
นี่ไงนี่ไงมีตัวรองข้างล่าง
ไม่ไม่สวยหรอกสีนี้แหละสวยแล้วเนี่ย
มีตัวรองอยู่ข้างล่างไงมีกี่สีเนี่ย
来了
อืม
มึงไม่ใช่ใส่แล้วจะเอาเหรอ
นะ เอานี่อะไรวะ 搞这个哪搞了？
เออโอเคชื่ออะไรวะจีดากอนนี่แหละ
鸡蛋罐了，鸡蛋罐，有。
ไอ้กีดากอนไม่อยากจีกันแต่ว่า
不管，
ไก่
鸡巴嘞！ผมได้หมวกมาหนึ่งใบนะครับ หมวกใหม่นะครับผม แต่เมียผมบอกว่า เอ๊ะเหมือนกับคนพม่าเลยเขาบอก ดูดิ ยังกับกุ๊กอะ ไม่ใช่จอห์นวอนกุ๊กนะ เหมือนกับกุ๊กที่ทำอาหารนะครับผม ดูดิ ดูดิ กางเกงเยอะมาก เราไปดูเพื่อนเรานะครับ ว่าเขาจะไปซื้ออะไรให้เมียเขานะ เฮ้ยเพื่อน ได้ของเหรอ
เฮ้ย ไอ้ตัวนี้อยู่อะลาย
สองมือฮะ กางเกงตัวละหนึ่งหมื่นวอนหนึ่งหมื่นวอน
อืม
ช่วงนี้หน้าร้อนนะ ถ้าใครใส่แล้วสบายแน่นอน โอ้แต่ว่ามันใหญ่เกินว่ะ
ใหญ่ดิเฮีย
โคตรยาวเลย
ยาวด้วย
แม่งแค่จะทำเป็นคอได้เลยเว้ย ดูดิ ใช่ป่ะ
อ่า
เอาสีอื่นไหมสีอื่นไหม เฮ้ย
ฮึ
ตัวนี้ไปบิณฑบาตได้เลยนะเว้ย
<laughs>
ใส่สบงอันนึง
จ้าบเลย
เท่อยู่นะ
อืม
เอากันได้ก็กัน
ฮะ เออ
ได้อยู่นะเท่อยู่นะ ใช่ป่ะ
เออ
ตัวเท่าไหร่เนี่ย ร้อยมันห้าพันได้ป่ะอยู่ไหนตรงไหน
ข้างในเปล่า
ห้าพันนะ นี่ก็
ขาสั้นนะ
เอาไปใส่แบบเตะบอลน่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้เตะบอลแล้วเด้ ฟีฟ่าได้อะไร อะไร คนแก่เขาใส่หรือเปล่านะ
เนี่ยสวยนะ เฮ้ยฮิปฮอปอะโย่ แต่กางเกงอยู่ที่บ้านเกือบยี่สิบตัว
ร้อนไตหาใส่
เดี๋ยวฝั่งนู้นครับเพื่อนครับ
ใส่เดี๋ยว
เดี๋ยวฝั่งนู้นครับ อ๋อ ช่วงนี้เกาหลีเขานิยมกางเกงขาใหญ่นะใช่ป่ะ
อืม
กางเกงขาใหญ่ ปกติผมยังใส่ขาเดฟนะวันนี้ผมยังใส่ขากระบอกเลยนะ อันนี้ไม่ใช่กระบอกธรรมดานะเว้ย
กระบอก คุณว่าท่อนสูงไง อืม
อือหือ
เสื้อเยอะมากเลย
ใช่เสื้อเยอะมาก หมอช่วงอย่างเขาขังเลยนะ อ่า
เรียบๆมา
ใช่ เสื้อดีนะเนี่ย
เฮ้ย เหมือนจะเตะตาตัวหนึ่งมา
ตัวไหนวะ
นู่น
เสื้อลายลายใช่ไหม
เออ
กูว่าอยู่มึงนี่ต้องเสื้อลายลายแน่นอนอ่ะ
ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย
ตัวตัวหนึ่งเหรอ
ตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเท่าไหร่อะเท่านั้นแหละ
这个 Infamous นะสแกนนะ เนี่ยอาจารย์เลือก
เออใช่
เนี่ยสองตัวเนี้ย
ใช่ โอเค
แต่เสื้อมัน ยังไงไม่รู้
ไหนวะพี่ฟังไปไหนแล้ววะ
เงิน สด
โอ้
เงินสดหมดแล้วเอาโซน
เห็น
เตา
เสื้อเมื่อกี้ตัว
มาเสื้อขาวเหรอวะ
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่โอเคโอเคโอเค อย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะ
ไม่ได้
这个这个这个好看。นี่ไงเสื้อไทยยัวกับ texture แบบว่าหลังๆนี่เต้เนี่ย
เออ
ไม่ใช่
นี่ไม่เก็บขยะเลย
เอ้ยมาสวย
ยันหนาเก็บขยะ
ของแท้เนี่ยของแท้เนี่ย ดูดิมันมี texture แบบว่า แต่งๆหน่อย เออเต๋าจัดเต๋าอยู่ไหนอ่ะ ใช่มึงกรีดไม่ได้อย่างเงี้ยโถอันนี้เขาใช้เครื่องจักรทำแล้วเนี่ยมึงรู้เปล่า เจ๊ เจ๊เนี่ยผมจะให้พี่สาวผมใส่ชุดนี้นะ
ใหญ่เท่าขากูข้างนึงอ่ะ อันนี้ใหญ่เท่าขากูข้างนึงอ่ะเออ ขากูข้างนึงใส่ได้ หมื่นสี่เก้า หมื่นสี่เก้า
อยากได้สายเดี่ยว
หุ่นของเขาครับพี่สาวผม แช่ดูหุ่นเขา แล้วดูที่เขาขายเสื้อผ้าสิ ตัวเล็กๆอ่ะ
เนี่ยมึงดูตัวนี้ มึงต้องมาดูตัวนี้
นี่ลองใส่ดูเปล่า เผื่อสวยไง
我的脚是这样撞大了。
<laughs> ดูครับ
ที่ไหน ข้างบนนี่เหรอ
ไอ้เพื่อน ตอนนี้เมื่อยไหมเพราะเราสามคน
เมื่อย
ตอนนี้โคตรเมื่อยนะครับผมโอ้โหส่วนผู้หญิงก็เดินกันแบบโอ้โหสบายใจมากสบายใจมาก
เดินจนเหนื่อยเลย
ใช่แต่พวกเรานี่โอ้โห เมื่อยชิบเป่งเลยวะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ว่าไง
เดี๋ยวจะตายแล้วไอ้ ยกหัวยังไม่ขึ้น
แล้วก็เดี๋ยวดิครับเมียซื้อของนะ ส่วนตัวเองก็ถือ แล้วหรือล่ะ ดูครับถือเหมือนกันผมไม่ได้ถืออะไรครับดูครับ ถือโทรศัพท์เครื่องเดียวครับโอ้ โคตรเหนื่อยเลยครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะพวกเราโอ้ โคตรเหนื่อย เฮ้ยพวกมันเดินผ่านว่าวะเนี่ยพวกมันเดินผ่านด้วย ใช่
โลเย
เฮ้ยเพื่อน วันนี้เรามีนัดไปที่ไหนต่อนะ
ไปรับคนหมู่บ้านครับ
อืมพอดี
ที่ไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปีแล้ว
พอดีเขาเพิ่งลงเครื่องใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนแรกคิดว่าจะลงเครื่องที่อินชอนถ้านั่งอินชอนเนี่ย มาตรงนี้เนี่ยประมาณห้าหมื่นวอน
ใช่
แต่ทีนี้คือเขาไปลงที่ปูซานนะครับผมพอไปลงปูซานปุ๊บนี่คือโอ้โห ยาวเลยครับนั่งรถหกชั่วโมงแล้วกว่าจะขึ้นมาถึงที่พวกผมนะครับผม
ไกลมากครับ
ไกลมากไกลมากต้องใช้เวลาห้าถึงหกชั่วโมง โอเคครับไปครับ
ไป
มันมันก็เอาลูกมันไปเล่นอยู่นะฟัง
ยังมาไม่หมดนะแล้วกวย
กูจะถ่ายมึงมึงชอบนินทาชาวบ้าน กูจะถ่ายมึงพูดอะไรนะเมื่อกี้
เนี่ยหมู่บ้านกูเนี่ยมีแต่คนดีๆทั้งนั้น
มีแต่คนน่ารัก
มีแต่คนน่ารักไม่มีเลยคนชั่วคนเสพยาบ้ายาเมาไม่มี
เพราะว่ามาอยู่เกาหลีเพราะอะไรจะชัวร์นะ
เอาเอาตะเกียบ
เดี๋ยวขึ้นไม่ชอบ
啊？
เดี๋ยวขึ้นไม่ชอบหรอ
哦了，你们刚我就就不，你不叫房，
这是咱台呗。
อืม
呃，
คิดว่าจะกลับบ้านแล้วนะ
哎，给他希，
ต้องมาแวะกินอีกแล้วนะครับผม
给他希望一点了。
ดูครับอันนี้ฮะผมจะถ่ายเป็นหลักฐานนะครับคนที่บอกว่าอิ่ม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 นะครับ
那你们叫管当台。
โห อันนั้นหายไปแล้วแล้ว แป๊บเดียวเอง
ชิม อันนั้นชิม
อ๋ออันนี้ล่ะ
อันนี้กิน
ทำไมอันนี้เหมือนกับได้เยอะกว่า
ก็อันนี้ตำป่าไงจ๊ะ
อันนี้ ก็อีหวังเอออีหวังซัง
啊个用户
อีหวังบ่อ่ะก็อีหวังแกอีหวัง
一万五啊个多少？อ๋อ一万五这个这跟着多个
อืม
那个冰冰也说。
เลิกกัน
多不多？你看嘛，这个钱过ใจเลย
ถ่ายเรา
那我想这个我要退役了，干出来。
อิ่มจนยัดไม่ลงแล้วนะ
อืม
จะมานั่งเฉยๆก็เกรงใจเจ้าของร้านนะ
ก็
ต้องสั่งแล้วหน่อย
กินจนท้องเลย